สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว status และก็ของสวมใส่ Rune Knight สายร้อยหอกแท้กันนะครับ โดยก่อนอื่นผมจะอธิบายให้ฟังก่อนว่าทำไมสายนี้เมื่อทำของสุดถึงเรียกได้ว่าเป็นสายที่โหดที่สุดจากทุกสายของอาชีพ Rune Knight และจะมาพูดถึงความจำเป็นว่า เอ๊ะคุณควรจะเล่นสายนี้ดีไหม ที่สายนี้มันโหดมากๆ เพราะทางเซิร์ฟไทยณตอนนี้มีของมา buff skill ร้อยหอกเยอะมาก ด้วยความที่มันโจมตีระยะไกล ทำให้มันไม่โดนสะท้อนจาก Reflect Shield และที่สำคัญมันใส่โล่ได้ ก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆเนี่ยก่อนจะสร้างตัวนี้ขึ้นมา ตัว Rune Knight สายคริของผมก็เล่นร้อยหอกเป็นสายรองอยู่แล้ว แต่ตัวเดียวมันวนดันไม่ค่อยสะใจไง พอวนไปแป๊บๆก็อ่ะครบแล้ว ก็เลยอยากทำขึ้นมาอีกสักตัว ซึ่งถ้าเกิดว่าผมจะเล่นตัวใหม่ก็ลองเล่นสายอื่นไปเลยแล้วกัน ตัวเลือกมันก็จะมีแค่สายพ่นกับสายร้อยหอก ไม่ว่าจะเล่นสายไหน ผมก็จะเอาอีกสายมาเล่นเป็นสายรองอยู่แล้ว อย่างเช่น ถ้าผมเลือกเล่นรูนพ่นก็จะอัพ status แบบรูนพ่น แต่เสริมด้วยร้อยหอก หรือถ้าเล่นร้อยหอกก็จะอัพ status แบบร้อยหอก แต่เล่นสายพ่นเป็นสายรอง ก่อนอื่นผมจะมาพูดถึงคำอธิบาย skill ร้อยหอกของเซิร์ฟไทยณปัจจุบันกันก่อนเลย ผมจะไม่พูดถึงพวกกลไกการคำนวณพวก damage นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้เรื่องพวกนั้นแบบเชิงลึก skill Hundred Spear หรือว่าร้อยหอกเป็น skill โจมตีระยะไกล เป้าเดี่ยว เมื่ออัพถึงเลเวลสิบ จะมีความแรง หนึ่งพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มี delay หลังร่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วิ Variable Cast Time อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง วิ และ cooldown สาม วินาที และถ้าคุณอัพ spear boomerang จะทำให้มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะออก spear boomerang โดยอัตโนมัติ เมื่อคุณใช้ skill ร้อยหอก ซึ่งมันก็ดูเหมือนจะดีใช่ไหม แต่มันไม่นะสิ เพราะไอ้ skill spear boomerang เนี่ยมันดันมี delay หนึ่งวิ มากกว่า delay ร้อยหอกที่มีอยู่แค่ ศูนย์จุดห้า วิเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเล่นร้อยหอก อย่าอัพ spear boomerang มันจะไปขัดกับความรัวของ skill
อุปอนแต่ว่า skill ร้อยหอกมันมี cooldown ตั้งสามวิเลยนะ ถ้าติด spear boomerang delay มันก็จบก่อน cooldown อยู่แล้วนี่อู้
นั่นแหละครับ การจะเล่นสายนี้ให้เต็มประสิทธิภาพ ยังไงเราก็ต้องใส่ของเล่นแบบ cooldown ศูนย์วิ เราต้องทำ cooldown ศูนย์วิ และลด delay ให้ได้มากที่สุด แต่ในส่วนของ variable cast time เนี่ย อาจจะไม่ต้องใส่ของลดมันเยอะก็ได้ เพราะเราจะลด variable cast time ด้วยค่า status กับยา buff ต่างๆ โดยธรรมชาติอยู่แล้ว เอาเข้าจริงไล่แทบไม่มีหลอดเลยด้วยซ้ำถ้าตามแผนนี้นะ spear boomerang ก็มีแต่จะทำให้ skill มันรัวน้อยลงแค่นั้นเอง ทีนี้เราจะมาพูดถึงของสวมใส่ที่จำเป็นแบบคอขาดบาดตายของสายนี้กันมั่ง อย่างที่ผมบอกเราจะต้องทำลด cooldown ให้เหลือศูนย์วิ ซึ่งถ้าไม่มีของเหล่านี้ผมก็แนะนำว่าอย่าเสียเวลาเล่นเลยครับ ของจำเป็น สอง ชิ้นที่คุณจะต้องมีแน่ๆ ก็คือบวก สิบสาม Illusion PoleAxe เมื่อสวมใส่แล้วคุณจะได้ Strength สามหน่วย Int สองหน่วย Dex สองหน่วย ถ้าตีบวกเก้าลด cooldown ของ skill Hundred Spear ลง หนึ่ง วิ และถ้าบวก สิบสาม ลด cooldown ของ skill Hundred Spear อีก หนึ่ง วิทำให้เป็นการบังคับเลยว่าต้องบวก สิบสาม เท่านั้น ถ้าตีบวก สิบสาม ไม่ได้ ผมก็ไม่แนะนำให้เล่นสายนี้ และเมื่อสวมใส่ combo คู่กับ Illusion Shoe ถ้าตีบวก เจ็ด เพิ่ม damage Hundred Spear ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าตีบวกรวมได้ สิบแปด เพิ่ม Attack สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าตีบวกรวมได้ ยี่สิบสอง เพิ่ม damage Hundred Spear อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็รวมทั้งหมดก็เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของจำเป็นชิ้นต่อไปคือบวก สิบ หรือว่าบวก สิบสอง Fallen Warrior Shield หรือว่าโล่ม่วงนั่นเอง คุณสมบัติคือมันเป็นโล่ที่ไม่มีวันแตก ลด damage สิบเปอร์เซ็นต์จากเผ่า Demi Human Player และ Demon เมื่ออัปเกรดถึงบวก เจ็ด เอ เอส พี ดี บวก สอง หน่วย เมื่ออัปเกรดถึงบวก สิบ cooldown skill Hundred Spear ลดอีก หนึ่ง วินาที และที่บวก สิบสอง ฮิตบวกอีก สี่สิบ หน่วย damage ต่อ monster ทุกเผ่าเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นยังไม่พอ เมื่อสวมใส่คู่กับ Record of Swordsman และ Orun Circlet เมื่ออัพ skill Hundred Spear เต็ม สิบ คุณจะสามารถใช้ Shield Spell Level หนึ่ง ได้ แต่ถ้าคุณดันอัพ Ignition Break ตั้งแต่ Level หนึ่ง ขึ้นไป Attack คุณจะติดลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย และเมื่อค่าอัปเกรดรวมกันถึงบวก สิบแปด ลด delay หลังไล่เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์และได้รับ เอ เอส พี ดี เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งโดยส่วนตัวถ้าเกิดคุณไม่ได้ตั้งงบไว้สูงขนาดนั้น คุณจะเล่นแค่บวก สิบ ก็ได้ แต่ถ้าตั้งงบไว้สูงหน่อยก็บวก สิบสอง ไปเลยก็ดีครับ ไอโลนี่ก็ดูจะเป็นการบังคับไกลๆว่าถ้าอยากเล่นเต็มประสิทธิภาพ คุณห้ามอัพ Ignition Break นอกจากของ สอง ชิ้นนี้แล้วคุณจะใส่อะไรก็ได้นะ ที่มันลด delay skill กับเพิ่ม damage Hundred Spear แต่ว่าผมเนี่ยเดี๋ยวจะมาแชร์ของสวมใส่ที่ผมใช้ให้ดูกัน เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อมูลที่ดีกว่าก็ใช้ข้อมูลตรงนั้นได้เลย อันนี้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ สามารถแก้ไขได้ตามใจต้องการเลย ในส่วนของ Top Head Gear ผมใส่เป็นหมวกแหลบบวก สิบสี่ Off ไอ คิว ห้า ซึ่งหมวกแหลบจะช่วยเพิ่ม damage Hundred Spear สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกๆ สอง การตีบวกทำให้ที่บวก สิบสี่ damage Hundred Spear จะแรงขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์แต่ที่ผมใช้ Off ไอ คิว เนี่ย เพราะว่าสายร้อยหอกมันเป็นแค่สายรองของผมเท่านั้น เรียกได้ว่าเล่นคั่นเวลารอ rebalance ที่จะมาในอนาคต ผมเลยใช้ Off นี้ไปก่อน และนอกจากนี้หมวกแหลบยังช่วยเพิ่ม เอ เอส พี ดี อีก สอง หน่วยอีกด้วย การ์ดที่ใส่ผมใช้เป็นครูซิลาแคนหรือว่าบอสปลาโฉดโคตรโหดกระโดดเย็ดนั่นเอง ก็คุณสมบัติที่คุณจะได้คือ Attack บวก สองเปอร์เซ็นต์และเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆ สอง การตีบวก ทำให้ผมได้ผลจากการ์ดทั้งหมดเป็น Attack เก้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง สำหรับ Middle Headgear ผมใส่เป็นหูอีกาดำ Raven of Tomb เพราะผมจะได้ Benefit จากหูอีกาดำเยอะมาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดถึง status กันทีหลัง แต่ที่ผมได้แน่ๆจากหูอีกาดำคือ ตีศัตรูทุกประเภทแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ฮิตบวก ยี่สิบ หน่วย ลด delay หลังร่าย หกเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี บวก แปดเปอร์เซ็นต์ เอ เอส พี ดี แปดเปอร์เซ็นต์สำหรับ Lower Headgear ผมใส่เป็นปากผีเสื้อ Flutter Butterfly ทุกๆ สิบ dex จะได้ตีไกลแรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไปจนถึง dex หนึ่งร้อย ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดคุณเล่นสายร้อยหอกแท้ dex คุณยังไงถึงแน่นอนอยู่แล้ว ในส่วนของชุดเกราะผมใส่เป็นเสื้อบวก สิบ ถึงบวก สิบสอง Illusion Armor A Type Off Attack สอง ช่อง ลด delay หนึ่ง ช่อง ทำให้ผมได้ลด delay สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ Attack จากชุดรวมทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยหกสิบ หน่วย กับอีก สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ในส่วนของการ์ดผมสลับวนกันหลายใบมากนะ แล้วแต่ว่าจะเจอศัตรูตัวไหน หลักๆก็จะมี Gloom Under Night Boy Tata และ Realize Amdarius สำหรับส่วนผ้าคลุมผมใช้เป็นบวก สิบสี่ Muff Temporal Exotic Off ลด delay สิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็พอ สิบสี่ กับ สิบห้า มันก็ไม่ต่างกันมาก ใช้ใช้ไปเถอะ และถ้ารวมกับคุณสมบัติ Muff ผมจะได้ Attack บวก สิบหกเปอร์เซ็นต์โจมตีระยะไกล สิบสี่เปอร์เซ็นต์ลด delay หลังร่าย เก้าเปอร์เซ็นต์ถ้ารวมกับ off ลด delay ด้วยก็จะเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ตีมอนทุกขนาดแรงขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี บวก เก้าเปอร์เซ็นต์และ Attack อีก ห้าสิบ หน่วยอ๋อแล้วก็ เอ เอส พี ดี อีก เก้าเปอร์เซ็นต์ก็นับว่าเป็น muff ที่มีความสำคัญในการทำลด delay มากๆนะเรียกว่าแทบจะขาดไม่ได้เลย การ์ดที่ใส่จะเป็นการ์ด Brown Rat ที่ทำให้ผมได้ Attack รวมมาอีก ห้าสิบ หน่วย แต่ถ้า rebalance มาผมคงเปลี่ยนไปใส่การ์ด Petal แทน เพราะคงไปเล่น ไอ บี คริสำหรับอาวุธผมพูดถึงไปแล้วก็จะพูดถึงแค่การ์ดก็แล้วกัน การ์ดที่ผมใช้จะเป็นหนึ่งธนาทอสและหนึ่งแวนเขียว จริงอยู่บอสในดันส่วนใหญ่ที่เจอค่า def จะน้อยทำให้ถ้าใส่แวนเขียวสองใบแล้ว damage แรงกว่า แต่บอสที่ว่ามาเนี่ยต่อให้ damage เบาลงเพราะใส่ธานามันก็เคลียร์ไหวอยู่ดี แต่บอสในอนาคตที่จะเข้ามาอย่างคิงชมิดมันมีค่า def ที่สูงมาก และถ้าคุณใส่แค่เจาะร้อย ดี พี เอส ก็อาจจะไม่พอก็ได้ ผมเลยเลือกใส่ธานาแทนแวนเขียว นอกจากนี้มันยังมี benefit อย่างอื่นอีกด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกที ในส่วนของการ์ดของโล่ ผมใส่เป็นการ์ดแมงทอง เพราะไม่ว่าบอสส้นตีนอะไรที่มันโหดๆ มันชอบใช้ skill Earthquake หรือไม่ก็ลงเวทน่ารำคาญตลอด ทำให้ใส่แมงทองจะช่วยตัดปัญหาตรงนี้ไปเลย ในส่วนของรองเท้าผมใช้เป็นบวก สิบเอ็ด Illusion Shoes ซึ่งคุณจะได้ Max เอช พี และ เอส พี ขึ้นมาอีกนิดหน่อย แต่สิ่งสำคัญของมันคือมันต้องใส่ combo กับ Illusion PoleAxe ที่ผมได้กล่าวไปแล้วก่อนหน้า แต่รองเท้านี้มันก็ยังเสริม off ได้ ผมออฟเป็นดูด เอช พี แล้วก็ Strength Level หนึ่งทำให้ผมตีบอลทุกเผ่าแรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการ์ดที่ใช้ผมใช้เป็นการ์ด Ominous Hitter หรือว่าเต่าน้ำแข็งใหม่นั่นเอง ซึ่งจัดว่าเป็นการ์ดที่เกิดมาเพื่อสาย Hundred Spear โดยเฉพาะ เมื่อคุณเลเวล หนึ่งร้อยหกสิบ เพิ่ม damage ร้อยหอกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้ารองเท้าตีบวกเก้าขึ้นไปเพิ่ม damage ร้อยหอกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และตัวการ์ดยังเพิ่ม Max เอช พี อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย สำหรับประดับข้างที่หนึ่ง ผมใส่เป็น Secret Illusion Ring คุณสมบัติของมันเยอะมากๆ ผมจะเล่าแบบกระชับกระชับแล้วกัน เมื่อใส่แล้วคุณจะได้ Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ ตีบอสแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี Max เอส พี เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ลด Fix Cast ศูนย์จุดสาม วิ อีกอย่างที่ผมมองว่ามันสำคัญคือเมื่อคุณใส่กับรองเท้า Illusion Lake of Fierce Shooter คุณจะมีโอกาสออก Perfect Hit อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอย่างที่รู้ว่าบอสบางตัวเนี่ยมัน เอ จี up ได้ทำให้ Perfect Hit มันมีความสำคัญมาก ออปชันที่ผมใช้จะมีออฟตีไกล สิบเปอร์เซ็นต์ Crit Damage สิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายทุกคนจะคิดว่าผมออฟวามุนแต่ไม่ ผมออฟ เอส พี ดี สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ ตอนนี้ผมเดาว่าทุกคนที่ดูอยู่คงจะคิดว่าผมมีสูตรเด็ดอะไรหรือเปล่า ผมบอกเลยครับว่าไม่มี ตอนนั้นผมกลับมาเล่นใหม่ๆ ผมรีบทำของ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีออฟวามุนอยู่บนโลกนี้ด้วย ผมเลยไม่รู้จะออฟอะไรเลยกด Attack Delay นั่นแหละครับ จบการแถลงข่าว มาดับข้างสุดท้ายผมใส่เป็น Record of Swordsman หรือที่เรียกกันติดปากว่าทิชชู่นักดาบ เมื่อใส่แล้วคุณจะได้รับ Attack เจ็ดสิบห้า หน่วยกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อใส่คู่กับบวกแลบโจมตีไกลแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนการ์ดที่ใส่จะเป็นการ์ดหนึ่งปี เพราะว่ามันแถมมาตอนซื้อแล้วยังไม่ได้เปลี่ยน ก็จะได้ Attack อีก สิบห้า หน่วย อ่า ของสวมใส่หลักก็จบไป เรามาดูที่ costume กันบ้าง สำหรับ costume สี่ส่วน ผมใส่เป็นเซต Rune Knight ก็คือ สาม ส่วนบน Off Lord Knight และส่วนมัฟ Off Rune Knight คุณสมบัติรวมกันทั้งหมด ถ้าไม่นับสายพ่นด้วย ผมจะได้ลด delay หลังไล่ ห้าเปอร์เซ็นต์ Attack อีก ยี่สิบ หน่วย ในส่วนของ Shadow Costume เสื้อโล่รองเท้า ผมใช้เป็นบวก ยี่สิบเจ็ด เซต Physical ฟ้า Off ตีไกล รวมทั้งหมด สิบสอง คุณสมบัติทั้งหมดจะได้เป็น เอส พี ดี เก้าเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี สองร้อย หน่วยกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ Attack อีก เจ็ดสิบสี่ หน่วยกับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Shadow Costume อาวุธ ผมใช้เป็นบวกเก้า Fire Breath Shadow Weapon Off Hit สิบ โดยคุณสมบัติตีไกลแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมใช้เป็น Off Hit สิบ เพราะว่าผมต้องใช้มันไว้สู้กับบอส King Smith ที่น่าจะเข้ามาอีกไม่ช้า ซึ่งคุณต้องทำค่าฮิตให้สูงถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ถ้าคุณอยากจะตีมันโดนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสุดท้าย Shadow Costume ประดับทั้งสองข้าง ผมใช้เป็นประดับบวก ยี่สิบ Almighty Off ตีไกล ห้า ทั้งสองข้าง ทำให้ผมจะได้ All Status อีก ยี่สิบ หน่วย และตีไกลรวมทั้งหมดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ และนี่คือสาเหตุที่ผมเลือกใส่เป็นการ์ดธนาทอส เมื่อคุณใส่การ์ดธนาแล้วคุณไม่ต้องสนการสลับคอสเจาะร้อยเลย เพราะอย่างที่รู้กันคอสเจาะร้อยมันเจาะเฉพาะเผ่า ถ้าคุณจะใส่ธานาคุณไม่ต้องสนเผ่าเลย คุณกดร้อยหอกอัดหน้าแม่งได้ทุกตัว ถามว่าถ้าต้องสลับไปมาเนี่ย ผมก็ถนัดนะ ผมก็ทำได้ แต่ปัญหาของการสลับไปมาคือ เราต้องกด buff spear Dynamo ใหม่ทุกครั้ง แล้วมันน่ารำคาญ ซึ่งในอนาคตเนี่ย ถ้ามีการ rebalance เขาก็จะปรับให้มันไม่ต้องกดใหม่ทุกครั้งที่สลับของแล้วก็ต้องรอกันต่อไป เอาละใครที่ดูมาถึงขนาดนี้ก่อนเราจะไปดูเรื่องของการอัพ status กัน ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ สำหรับ status ผมอัพ Strength หนึ่งร้อยยี่สิบ เพื่อเอา Attack และ Bonus Attack จากของสวมใส่ให้ได้มากที่สุด AGI ทิ้งไว้ ห้าสิบ พอแล้ว เพราะว่าของสวมใส่ในตัวและยา buff ต่างๆ มันมากพอที่จะทำให้ เอ เอส พี ดี ผม หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แบบสบายๆ แถมยังไม่ต้องกลัวโดน Dispel ลบ buff อีกด้วย เพราะผมใส่แมงทอง VIT ร้อยอย่างที่ผมบอก ผมเล่นสายพ่นเป็นสายรองด้วย ผมเลยอัพ VIT ร้อยเพื่อเอาโบนัสจากหูอีกา แต่ไม่จำเป็นต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะว่าการใช้งานผมแค่จะเคลียร์ลูกกระจอก ผมคงไม่ต้องให้มันพ่นแรงขนาดนั้น มันก็ร่วงกันหมดอยู่แล้ว INT หนึ่งร้อย เพื่อเอา Max เอส พี เยอะๆ เพราะว่าเล่นสายพ่นด้วย แล้วก็ไอ้ไอ้การ์ดแมงทองเนี่ย มันทำให้เราใช้ เอส พี มากขึ้น Dex หนึ่งร้อยยี่สิบ เพื่อเอาค่าฮิตให้ได้มากที่สุด และได้ประโยชน์เต็มจากหูอีกาด้วย Luck เก้า point คือ point มันเหลือก็เลยอัพไว้เพิ่มค่าฮิตได้อีกนิดนึง เอาละเมื่อเราใส่ตามนี้ทั้งหมด เราน่าจะจัดการบอสแทบทุกดันปลิวได้ในเวลาไม่ถึง สิบห้า วินาทีอย่างแน่นอน จริงๆ ถ้าใครที่ดูคอนเทนต์ผมมาก่อนจะรู้ว่าต่อให้เป็น rune cri เนี่ยก็สามารถเล่นสายร้อยหอกได้นะ แต่แน่นอน ดี พี เอส จะเสียเปรียบสายร้อยหอกแท้อยู่แล้ว แต่มันก็มากพอจะปราบพวกบอสตัวที่สายคริทำอะไรมันไม่ได้อย่างบอสที่มี skill Reflect Shield หรือพวกบอสที่เวทหนักๆ อย่าง Earthquake เอาละวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ